นับว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล 2024-2025 อย่างเต็มตัวแล้ว และเหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 เดือนเต็มฤดูกาลนี้ก็จะจบลง เป้าหมายของแต่ละทีมและสิ่งที่พวกเขาคาดหวังไว้ดูเหมือนจะชัดเจนยิ่งขึ้นว่ายังมีโอกาสลุ้นอยู่มากน้อยเพียงใด เช่นเดียวกับเหล่าทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ต่างมีฟอร์มดีฟอร์มหลุดกันไปบ้าง บางก็ยังลุ้นแชมป์ถึงถ้วยใหญ่ บางก็ลุ้นโควตาฟุตบอลยุโรป ซึ่งแต่ละทีมบิ๊กซิกจะมีเหลือลุ้นอะไรและโอกาสมากน้อยแค่ไหน วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้นจะพาทุกคนมาวิเคราะห์ เป้าหมายในโค้งสุดท้ายฤดูกาล 2024-2025 ของทีมบิ๊กซิกแต่ละทีมให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มพูดถึงหนึ่งในทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงและมีโอกาสลุ้นถึงการคว้าแชมป์ถ้วยหูใหญ่อย่างอาร์เซนอลที่ในตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงฟอร์มโหดหลังจากเอาชนะยักษ์ใหญ่เจ้ายุโรปอย่างเรอัลมาดริดขาดลอยไปด้วยสกอร์รวม 2 นัดซัดไป 5-1 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึก UCL ซึ่งคู่แข่งที่พวกเขาต้องเจอก็ไม่ใช่งานง่ายเลยอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าแอบเป็นม้ามืดและฟอร์มร้อนแรงสุดๆ เพราะในรอบลีกเฟสพวกเขาจบในอันดับที่ 15 อยู่ในโซนเพลย์ออฟและดูเหมือนจะไปได้ไม่ไกลด้วยซ้ำเมื่อต้องมาเจอกับอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่อย่างหงแดงลิเวอร์พูลที่จบจ่าฝูงในลีกเฟสแต่พวกเขาก็เอาชนะมาด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม นี่จึงเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อและไม่ง่ายเลยสำหรับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ในการคว้าแชมป์ทางเราได้หยิบข้อมูลจากการวิเคราะห์ของ Opta ที่ได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ ปรากฏว่าจาก 4 ทีมอาร์เซนอลถูกจัดเป็นถึงเต็งแชมป์ในรายการนี้ที่โอกาส 28.7% เรียกได้ว่าการมองถึงแชมป์ยุโรปสมัยแรกของสโมสรก็คงเป็นเรื่องที่ไม่เกินฝันอีกต่อไป ในส่วนผลงานในลีกนั้นถึงแม้อาร์เซนอลจะรั้งอันดับ 2 อยู่ก็จริง แต่การที่พวกเขาเพิ่งเสมอคริสตัลพาเลซในเกมล่าสุดห่างจากจ่าฝูงถึง 12 แต้มแถมแข่งมากกว่าอีก 1 นัดทำให้โอกาสแซงในช่วงท้ายแทบจะเป็นศูนย์แต่การที่ยังนำอันดับ 3 อย่างซิตี้อยู่ 6 คะแนนก็ยังมีโอกาสสูงกับการติดท็อป 5 เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าดังนั้นถ้าพวกเขาจะเลือกเน้นในแชมเปี้ยนส์ลีกและอาจมีการ rotation ในพรีเมียร์ลีกก็คงไม่แปลกใจสำหรับทางทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล ทีมต่อมาคือลิเวอร์พูล นี่คงเป็นทีมที่แทบไม่ต้องลุ้นอะไรและคงไม่ต้องสาธยายให้มากเนื่องจากการที่พวกเขารั้งจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกและห่างอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลที่แข่งมากกว่า 1 เกมถึง 12 แต้มทำให้พวกเขาต้องการอีกเพียงแต้มเดียวจาก 5 นัดที่เหลือก็จะการันตีการเป็นแชมป์ลีกในทันทีซึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในสุดสัปดาห์นี้เลยถ้าพวกเขาสามารถเปิดบ้านเก็บแต้มจากสเปอร์ได้ในส่วนของถ้วยอื่นอย่างยูฟ่านั้นพวกเขาต้องหยุดไว้ที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายกับการพ่ายต่อ PSG จากการดวลจุดโทษรวมถึง FA ครับที่ต้องตกรอบไปแล้วทำให้ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแฟนๆหงแดงคงไม่ต้องลุ้นอะไรให้มากมายนอกจากรอดูทีมรักของตัวเองชูถ้วยแชมป์ลีกสมัยที่ 20 แบบอิ่มเอมใจ เรามาดูทางแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าผลงานฟอร์มการเล่นในทุกๆรายการต่ำกว่ามาตรฐานเอาเสียมากๆ จากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยการพ่ายต่อราชันชุดขาวในรอบเพลย์ออฟแทบจะอยู่นอกท็อป 4 ตลอดทั้งฤดูกาล จะมีก็ช่วงหลังๆที่พวกเขายกระดับพอสมควรที่สามารถกลับมาเก็บ 3 แต้มได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลทำให้เป้าหมายในลีกก็ยังคงเป็นการลุ้นติดท็อป 5 เพื่อคว้าตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งต้องแข่งกับอีก 4 ทีมที่มีลุ้นไม่ว่าจะเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ แอสตันวิลล่า และเชลซี ซึ่งปัจจุบันทางเรือใบสีฟ้าก็เพิ่งเอาชนะคู่แข่งโดยตรงอย่างแอสตันวิลล่าไป 2-1 รั้งอันดับ 3 ชั่วคราวจากการแข่งมากกว่าทุกๆทีมอยู่ 1 นัด โดยจาก 4 นัดที่เหลือเรียกได้ว่าทางซิตี้ก็มีโอกาสไม่น้อยด้วยตารางการแข่งขันที่ไม่หนักมากนัก และคาดว่าลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะสามารถเป็นหนึ่งในทีมจากอังกฤษที่สามารถคว้าตั๋วไป UCL ได้สำเร็จ แถมนอกเหนือจากพรีเมียร์ลีกแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ทางแฟนเรือใบยังมีลุ้นก็คือถ้วย FA Cup ที่พวกเขาเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่งถึงแม้จะไม่ง่ายแต่ในบรรดา 4 ทีมทั้งหมดซิตี้นับเป็นทีมเดียวใน Big Six ที่ยังอยู่ในรายการนี้ และมีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวกับการคว้าถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะอังกฤษไปครอง สำหรับทางสิงห์บลูเชลซีเรียกได้ว่านี่เป็นหนึ่งในฤดูกาลที่มีทั้งช่วงบินสูงรั้งอันดับ 2 และเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องจนถูกมองว่าอาจเป็นทีมที่จะแย่งแชมป์ลีกจากลิเวอร์พูลและก็ตกต่ำลงจนดูเหมือนว่าล่าสุดนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นอีกปีที่พวกเขาจะพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะณตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 6 ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเสียแต้มให้กับทีมที่ควรเก็บชัยชนะได้อยู่บ่อยครั้งแต่ก็ยังมีเรื่องดีๆในลีกอยู่บ้างเมื่อเกมล่าสุดพวกเขาสามารถปลดล็อกชัยชนะเกมเยือนนัดแรกในปี 2025 ได้จากการพลิกกลับมาเอาชนะฟูแล่มไป 2-1 ทำให้ยังก่อกลุ่มทีมที่มีลุ้นท็อป 5 อยู่ แต่เมื่อเราลองเทียบตารางการแข่งขันในช่วงท้าย เรียกได้ว่าจาก 5 ทีมที่ต้องลุ้นเบียดแย่งโควต้า UCL นั้นเชลซีมีตารางการแข่งขันที่หนักที่สุดโดยพวกเขามีคิวที่จะต้องเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน พบลิเวอร์พูล เยือนนิวคาสเซิล เปิดบ้านพบยูไนเต็ด และจบด้วยการบุกเยือนฟอเรสต์ในนัดสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่หินไม่น้อยเลยนอกเหนือจากการลุ้นท็อป 5 ในพรีเมียร์ลีก อีกหนึ่งรายการที่พวกเขาถูกมองเป็นตัวเต็งตั้งแต่เริ่มอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก พวกเขาก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว และดูเหมือนว่าจะเข้าชิงได้ไม่ยากเมื่อคู่แข่งเป็นทางเจอร์การ์เด้นทีมจากลีกสวีเดน นี่จึงเป็นอีกรายการที่ทางแฟนสิงห์บลูส์มองว่าทีมรักของพวกเขาต้องคว้าแชมป์มาครองให้ได้ มาต่อกันที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่พวกเขายังคงหาความลงตัวไม่เจอสักที ยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงระบบแผนการเล่นภายใต้กุนซืออย่างรูเบน อโมริม ที่ทำให้ต้องเล่นในระบบหลัง 3 สิ่งที่ตามมาในช่วงแรกคือความไม่เคยชิน ซึ่งส่งผลให้พวกเขารั้งอันดับ 14 ในพรีเมียร์ลีก หมดลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปทุกรายการเป็นที่เรียบร้อย แต่สิ่งที่เป็นความหวังเดียวของชาวปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ที่อาจเปลี่ยนจากฤดูกาลที่ล้มเหลวเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม นั่นก็คือรายการยูโรปาลีกที่พวกเขาเพิ่งพลิกนรกเอาชนะโอลิมปิกลียงมาด้วยสกอร์รวม 7-6 เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับแอตเลติกบิลเบาที่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายเลยทีเดียว แต่ถ้าทางแมนยูสามารถไปถึงฝั่งฝันจนคว้าแชมป์รายการนี้ได้ นอกจากการมี trophy ยุโรปติดมือแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่พวกเขาจะได้รับนั่นก็คือโควต้า UCL ในฤดูกาลหน้า จึงไม่แปลกใจที่แม่ทัพของพวกเขาอย่างอโมริมจะออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะในพรีเมียร์ลีกเพื่อเซฟนักเตะตัวหลักไว้ลงเล่นในรายการฟุตบอลยุโรปนั่นเอง ทีมสุดท้ายไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆ สถานการณ์ของพวกเขาในฤดูกาลนี้แทบไม่ต่างกับยูไนเต็ดเลย ด้วยการรั้งอันดับ 16 ในพรีเมียร์ลีกอยู่ในรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งในปีนี้เป็นปีที่นับว่าย่ำแย่สุดๆของไก่เดือยทองภายใต้การคุมทีมของอังเก้ ปอสเตโคกลูกับการแพ้ในลีกไปถึง 18 นัดและตามรายงานจากหลายๆสื่อโอกาสที่แม่ทัพของพวกเขาจะแยกทางหลังจากจบฤดูกาลนี้มีไม่น้อยถึงต่อให้จะคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปถ้วยนี้ได้ก็ตาม แต่ถ้าเทียบคู่แข่งที่พวกเขาต้องเจอก็ถือว่าเบากว่าทางยูไนเต็ดไม่น้อยกับโบโดกลิมสโมสรจากทางลีกนอร์เวย์ดังนั้นสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์แม้เส้นทางในพรีเมียร์ลีกจะดูเลือนลางและแทบไม่มีเหลืออะไรให้ลุ้นแล้วแต่การลุ้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกยังถือเป็นแสงสว่างเดียวในฤดูกาลนี้ที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นโอกาสในการปลอบใจแฟนบอลด้วย trophy ยุโรปใบแรกเท่านั้น แต่ยังอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสโมสรในฤดูกาลหน้าด้วย เพราะไม่แน่ว่าความสำเร็จในรายการนี้อาจกลายเป็นคำอำลาที่สวยงามของอังเก้ ปอสเตโกกลูและเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในถิ่นลอนดอนเหนืออีกครั้ง และนี่คือเป้าหมายในโค้งสุดท้ายฤดูกาล 2024-2025 ของทีม Big Six แต่ละทีม ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ